ไปอะไรไป
ป๋าลองกันนะครับเด้อ
เอออาจจะบอกไปก่อนครับ
แอกกี้ 29มขครับแอกกี้30แล้วแอกกี้ 32
เออบอก เอาไหมเอาไหมเอาไหมอัดไปอัดไป
เดี๋ยวนะครับ เอาสิครับป๋าให้เป็นมาให้เป็นมาตรฐานมุนอุ้ยปุ้ยเรคคอร์ดเลยครับ
เอาไปเดี๋ยวอาจจะบอกไอ้บอกไปก่อน เออโอเคโอเคครับ
มุนอุ้ยปุ้ยเรคคอร์ด
กับทีมงานเนาะเออแล้วก็ย้ำท้ายวิดีโอกัน
one two one two
ครับผม
one two three
ครับกับสวัสดีครับมีรักแฟนเพลงสุภาพสุคนนะครับนอกมือนี้ผมส.วิโรจน์ครับกับป๋าใหญ่ใจดีครับร้านเกษตรยิ่งดีร่วมกันสรรสร้างครับมื้อนี้ครับก็เป็นช่วงฤดูกาล เก็บเกี่ยว
หว่านแหบ่ครับ
มื้อนี้หว่านแหครับมื้อนี้มา ตกลงปลงใจกันแล้วครับมาหว่านแหนะครับอยู่หนองน้ำของนี่นะครับหนองน้ำของพี่ครับทั้งพี่บาทนี้ครับ กสิมอบความมวลความซื่นให้กับพี่น้องที่ได้รับฟังรับชมนะครับในสถานการณ์ช่วงนี้นะครับเก็บเกี่ยวกันไปเบิดแล้วเอาบาดนีนะครับกับพี่ทีมงานนะครับจากน้องวิจารณ์นะครับรุ่น32แอ็กกี้32แล้วก็ป้าเสือครับแอ็กกี้31แอ็กกี้โอ้โหลำผิดแอ็กกี้29นะครับแล้วก็ผมเองครับส.วิโรจน์ครับแอ็กกี้30นะครับมื้อนี้ก็เป็นบุญยังคุณยังสูงยิ่งครับที่ป้าเสือให้โอกาสนะครับมาเปิดตัวเป็นทางการแล้วก็ให้ครับมีรักแฟนเพลงสุผู้สุคนได้รับฟังกันนะครับเนาะมอบผลงานเพลงเดียวครับมื้อนี้ครับบ่เว้าหลายใหญ่ห่างนะครับเนาะ
อัน เดี๋ยวเพิ่นสิหว่านแหบ่ได้วัดไอ้ร้องเพลงให้เพิ่นฟังกันบ่ครับ
วันนี้วันแหว่าอะไรครับก็ขอบบุญขอบคุณนะครับไปทั้งด้านทั้งไฟจานเฮงนะครับเนาะเป็นไฟตึกแห
มันสีวันแฮไว้นั่นสิฟังเพลงม่วนโพดอย่านั่งหลับ
วันแห วันแหว่าได้
บอกว่าไอ้ฟังเพลงจังสิได้ปลานะ
นั่นแหละครับขอให้มันๆเลยครับเด้อเอาตัวไงเด้อประคองไงเด้ออาจารย์เด้อ
ครับครับครับ
ครับทั้งไฟพุ่นแล้วก็ดึกขึ้นมาดึกกันมานะครับมันนี่กะดิกี้ป่า กับแก้มของเราเนาะครับนอกจากตามธรรมชาติของลูกทุ่งบ้านเฮาครับอยู่ช่องจอมเมื่อนี้ครับก็ถือว่าเป็นโอกาสดีครับเอาบ่หลายอย่าห่างครับบาดนี้ จัดให้จากผลงานเพลงหนึ่งครับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับผมจากผมครับส.วิโรจน์เนาะครับเนาะมอบเป็นความสุขสนุกสนานสำราญบาดใจให้ครับพี่น้องป้องไปสุผู้สุคนครับ
เก่งเก่ง
อายบ่อยากเสือสายตาว่าภาพตรงหน้าสิเป็นความจริง ก็คนที่เคยสัญญา คุณบอกกันว่าบ่ตายสิบ่ทอดทิ้ง กำลังกอดกันอิงติง กอดอิงติง อยู่กับผู้อื่น ก็ยกให้เพิ่นเบิดใจ ว่าข้าวเคียงไกล ร่วมใช้วันคืน สิหยุดที่การและการหนักร่วมฝ่าฟัน ยากสิซอยกันบืน จังได้มากลายเป็นอื่นมาเฮ็ดกันใด แห่นอ ใจคนขอเสียงด้วยกันหน่อยนะครับ แล้วคำว่า ฮักกัน มือนั้น มันเหียทิมสาย แล้วคำที่ว่าฮักหลายมือนี้หัวใจ เอาไผมาปน แทบบ่มีแห้งหายใจ ลาลอยไปทั้งตัวตน กลั้นใจฟังเหตุผล
ของคน
ของคน ที่เศร้า
ที่เสา
หัก
กัน
กัน ขอบคุณหลายๆครับยังไม่จบนะครับเด้ออีกหน่อย
ครับ
จับมือหน่อยครับ
พัก ยกก่อนนะครับเนาะ
พักยก
พักก่อนครับโอ้
เดี๋ยวไว้ตัดต่อ
ยพอดีเพิ่นก็ได้ปลาคอใหญ่
แล้วคำที่
ฟังเสียงกัน
แล้ววะเนี่ย
ว่า
ฟังเสียงกัน